ขายที่ดินทำเลดีจังหวัดปทุมธานี เนื้อที่ สิบเจ็ด ไร่ สาม งาน ยี่สิบสาม ตารางวา อยู่ที่ถนนบางปะอินบางปะหัน ใกล้กับถนนหลวงหมายเลข สามสี่เจ็ด เพียง สามร้อยห้าสิบ เมตร เข้าออกสะดวกง่ายนิดเดียวครับ ที่ดินแปลงนี้ทำเลดีมากๆนะครับ อยู่ระหว่างจังหวัดปทุมธานีกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต อยู่ในเขตตำบลเชียงรากใหญ่ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ความยาวที่ดิน สองร้อยสามสิบเก้า เมตร ความกว้าง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เมตร พื้นที่แปลงนี้อยู่ในเขตผังเมืองสีเขียวครับ ที่ดินแปลงนี้ทำเลดีมากๆนะครับ อยู่ใกล้ตลาดยูเทิร์นพลาซ่า สามร้อยห้าสิบ เมตร ห่างจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต แปดจุดสี่ กิโลเมตร ห่างจากวิทยาลัยเทคโนโลยีปทุม หก กิโลเมตร ห่างจากตลาดพูนทรัพย์ หก กิโลเมตร ห่างจากแมคโครปทุมธานี เจ็ดจุดหก กิโลเมตร ห่างจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ สิบสี่จุดเจ็ด กิโลเมตร ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต สิบสอง กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลกรุงสยามเซนต์คาร์ลอส ห้า กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลปทุมธานี สิบ กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ สิบ กิโลเมตร ท่านใดสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หก สอง เจ็ด ห้า สอง เจ็ด และเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง สอง แปด สี่ หก สาม